สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ เก็บไข่ตั๊กแตนนะครับผม ไข่ตั๊กแตนทางลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับ ก็ได้เลี้ยงตั๊กแตนคือกันนะครับผม ตั๊กแตนปาทังก้านะครับผม คอกนี้นะครับ อายุ 40 กว่าวันนะครับผม 40 วันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มไข่รอบแรกนะครับผม เก็บไข่รอบแรกแล้วนะครับผม นี่แม่กำลังเก็บอยู่นะครับ ตั๊กแตนคอกนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เก็บไข่มา ซื้อไข่มา มาฟักเองนะครับผม เป็นจำนวน 2 ขีดนะครับ ก็เลี้ยงจนโตก็มีตายบ้างนะครับ แล้วก็มีไม่ฟักบ้างนะครับ วันนี้นะครับ อายุนะครับได้ 40 วันนะครับ ก็จะเริ่มวางไข่แล้วนะครับผม เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับผม ได้ขายไวนะครับผม เลี้ยงตั๊กแตนเนาะ นี่แหละครับ ก็จะเก็บไข่ได้อยู่ประมาณ 3 รอบนะครับ ต่อชุดนะครับ ไข่เขาก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ไข่ตั๊กแตนต้องการนำไปฟักนะครับ สั่งได้นะครับผม ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผม ขีดละ 1,000 บาทนะครับผม จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ รับประกันเลยครับว่าฟักแน่นอนนะครับผม ไข่สวยๆ ใหม่ๆ เลยนะครับ ไข่เต็มดีนะครับผม เป็นตั๊กแตนปาทังก้านะครับผม ไม่ใช่ตั๊กแตนโม่ตัวเขียวนะครับ ถ้าได้ไข่ไปแล้วสนใจอยากสอบถามข้อมูลการเลี้ยงก็ยินดีให้คำแนะนำได้ทุกๆ ท่านนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายกว่าหมูเยอะเลยนะครับผม เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ กินแต่หญ้านะครับ ไม่ได้ให้อาหารอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ไข่ก็แท่งยาวๆ นะครับผม เก็บวันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 3 ขีดน่าจะได้นะครับ ไข่ตั๊กแตนนะครับ เก็บไข่นะครับ ก็กะว่าจะเก็บไว้เองด้วยนะครับ เก็บไว้ฟัก ไว้ทดแทนรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆ นะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อไข่นะครับผม ซื้อไข่ครั้งเดียวคุ้มแน่นอนครับผม ใครสนใจก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ